ต่อมาเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันที่บ้านลุงพลนะคะ
เดินมาเอง
มี
ถามมากมาย
ทีมงานชามาดิพีท
ว่าทำไมต้องเดินมา
และทนายสมเกียรติมาบ้านลุงพลนะคะ
จริงๆด้วยแบรนด์ของเราด้วย
เราไปดูศึกษาความรู้กันค่ะ
ด้วยการทำมาหากิน บางคนเขาก็มีคำถามมากมายเหมือนกันว่าทำไมเดินมาหาผู้ชายคนนี้ แต่ในที่ประชุมของการทำงานของบอร์ดของเรา พี่เองในฐานะเป็น fighter เรื่องนี้เป็นคนนำพาพี่ก็มีเหตุผลชัดเจนเพียงพอที่จะนำนะคะ จริงๆอ่ะ พี่มีคำถามกับกับลุงพลตลอดเวลาแม้กระทั่งทุกวันนี้ยังถามนะ มีชีวิตร่วมกับเขาไปไม่กี่ครั้งหรอกค่ะ แต่ทุกครั้งที่ไปเนี่ย จะมีคนชอบ จะมีคนถ่ายรูปคุณทนาย จะมีคนกรี๊ดจะมีคน
เข้าไปข้างในเนี่ย
คือ กอดจูบลูบคลำอ่ะ พี่ก็ว่าเอ๊ะตกลงผู้ชายคนนี้เล่นบทบาทอะไรอ่ะ ในเมื่อทุกคน มันยังไม่มีอะไรชัดเจนนะคะคุณทนายมันเป็นแค่คำตอบทางสังคม ที่ทุกคนเล่าว่ามันใช่
ยิ่งตัวเล็ก
เล่าว่ามันไม่มันใช่เขาใช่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 คือไม่ดี
ๆฮะ
แต่ว่าสิ่งที่เขากลับได้รับเนี่ยคือ คือมันติดบวกมากอ่ะ พี่ก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นดินแดนมหัศจรรย์จริงนะ ใครจะว่าไงก็ช่าง พี่ก็ไม่ใช่คนแบบ
มาเมื่อไหร่
เชื่ออะไรที่ไม่มีเหตุผล
เมื่อคืน
หลักพระพุทธศาสนาให้เชื่อว่ามันมีเหตุผล เชื่อในสิ่งที่เห็นและศึกษา อย่าเชื่อว่าเขาดี อย่าเชื่อเพราะเขาเป็นครูถูกไหมคะ ให้พิสูจน์ด้วยเหตุผล เหตุผลนั้นพี่พิสูจน์แล้วพี่ก็ยังมีคำถามเหมือนเดิมว่า
เน็ตไม่มีแย่งกัน
ผู้ชายคนนี้เป็นใคร ทั้งทั้งที่ฟีดเขาขึ้นมาจาก จากเทา จากเทาๆก่อนนะคะ แล้วดำมืด ต้องใช้คำว่าดำสนิท แล้วก็โผล่มาได้ไง โผล่มาให้ทุกคนเคซี่ได้ไงอ่ะ โผล่มาได้ไง เขารอดมาได้ยังไง กับวิกฤตพวกนั้น เขามีหลักคิดอะไร คุณคิดว่า ถ้าคุณเป็นลุงพลกับป้าแตนเนี่ย คุณจะมีหลักคิดอะไรในการอยู่ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้แขกรับเชิญ ที่เป็นเจ้าของบ้าน <laughs> ของพี่นะคะ พูดคุยสักเล็กน้อยเรื่องเรื่องการคิดบวกว่าเดินผ่านมาได้ยังไงกับมุมมืดตรงนั้น
ใช่
แล้วอยู่ตรงนี้เชิญค่ะ
ครับ ก็ต้องขอบคุณท่านทนายสมเกียรตินะครับ แล้วก็คุณรัชนีนะครับ คือ ในในในความรู้สึกของผมนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผมนะครับ ครอบครัวของผมนะครับ ก็ หลายๆท่านอาจจะ อยากเป็นและก็ไม่อยากเป็นนะครับ ผมมายืนอยู่จุดนี้ได้นะครับ ด้วย ความรู้น้อยนิดนะครับ อาจจะทำไม่ถูกใจ และก็อาจจะถูกใจ นะครับ ผมเชื่อว่าการดำรงชีวิตนะครับ ที่ผมทำทุกวันนี้นะครับ เป้าหมายชีวิตของผม ชัดเจนนะครับ ผมจะเป็นคนที่พูดอะไรที่ตรงไปตรงมานะครับ ไม่ต่างจากคุณรัชนีไม่ต่างจากทนายสมเกียรตินะครับ ถ้าเรามองว่าสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องดีนะครับ ผมก็จะทำ ซึ่ง ยูทูบเบอร์ทุกท่านที่อยู่บ้านผมนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสายบุญกับทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะไม่คุยกันเรื่องอะไรที่มันซีเรียสต้องขอบคุณทนายด้วยนะครับที่ไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับ เกี่ยวกับ นะเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดมากนะครับต้องนำป้ายมาติดอย่างที่เห็นนะครับ ปกติแล้วผมไม่อยากจะติดเลยนะครับแต่ก็ต้องติดเพื่อป้องกันและก็ ให้ท่านทนายทำงานง่ายขึ้นนะครับถ้ามีกรณีอะไรที่ผมต้องขอความช่วยเหลือจากท่านทนายนะครับ ในเมื่อเขาต้องการอยากให้ นำเรื่องกฎหมายเข้ามาเราก็จะ ค่อยๆขยับทำไปนะครับส่วนที่อยู่ ฝั่งปู่ปาริจิตนาคราชผมไม่สามารถที่จะทำได้นะครับเป็นที่สาธารณะที่ใครก็สามารถเข้าออกได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ทุกท่านนะครับเคารพ ของเคารพสิทธิ์ของป้ายด้วยนะครับก็ทำกันแบบนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณพระราชนีนะครับที่เปิดโอกาสให้ลุงพลได้พูดนะครับก็ขอบคุณท่านมากครับ
ถามค่ะยังตอบไม่ตรงคำถามเลย ผ่านมาได้ยังไงคะ เมื่อเมื่อกี้ขี่ม้าเลียบค่ายมากเลยเอาสั้นๆเลยคุณผ่านมาได้ยังไงอ่ะ อ่ะ